ยุ่งยากจริง อัปเดตนะคะให้เด็กๆเห็นไหมเขาเป็นฝั่งของจาน
ค่ะ
ดู
สดชื่นจังเลย
รีบติดตัวไม่แข็ง
จริงเหรอ
ค่ะ ติดข้างหลัง
แวะถ่ายรูปแป๊บเดียวไม่เดินห่างจังวะ เฮ้ยเป็นกระต่ายน่ารักมากเลย
เออ อากาศเย็นมากค่ะวันนี้ สนใจเลย
ร้านน้องกระต่ายมิวกี้ซากุระ
ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงญี่ปุ่นน่าจะหกโมงเช้าที่ ไทยนะ คืออะไร
นี่ดูดูเขาปั่นจักรยาน เขาให้สวมหมวกลูก เขาให้เดินสวมหมวกเห็นไหมตั้งไง
เอาเอาคุณ หล่ออันนี้หล่ออะไรวะเนี่ย
ปลาดุกรัก
หล่อ
ทองหล่อ
ของหล่อ
ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกรัก เออ
ได้อย่างค่ะ
ดูดิน่ารักไหม
เราจะกินอะไรที่มันน่ารักกินไม่ลงหรอก
หน้าแห้งมากเลย
เนี่ยหน้าก็ลูกบอกแล้วกินไม่ลง
กินไม่ลงแต่กินไม่เหลือเลย
<laughs>
กินไม่พอเลย
ก็มันอร่อยอ่ะน้องหมีอร่อย
เออ อืม
น่ะปิดก่อนนะ
ก็เกือบอะค่ะ
เอ้า
เขารณรงค์ลูก
เพราะว่า
คือถ้าไม่ใช้ไฟฟ้าก็ต้องใช้เครื่องเครื่องยนต์เติมน้ำมันอายุไม่เกินเจ็ดปีมั้ง
อืมเพื่อไม่ให้มันเป็นมลพิษนะคะแต่พูดถึงอะ
โอ้โหคุณ นั่นสูง
อืม ประเทศเรา ถ้าใช้กันนะคะ มลพิษมันก็ไม่เกิดขึ้นมันไม่ลอยไปบนชั้นบรรยากาศทุกวันนี้ที่โลกเกิดภัยพิบัติอะค่ะ ก็เพราะมลพิษนี่แหละ อืม เรากำลังเดินเข้าป่าไผ่นะ อืมอุดมสมบูรณ์อยู่นะ อืม
วิธีการหินสไลด์
อื
การดินสไลด์ดูเขาดิเขาเอา
ม
เขาเอาเนี่ยมาวาง เป็นซี่ซี่
รู้สึกจมูกโล่งขึ้นแฮะ
โล่งไหม่ลูกสดชื่นเนาะ อืมธรรมชาติเอาของไปข้างบน
โอ้
สามหกศูนย์คุณมันไลฟ์สดไม่ได้หรอ
ไม่ได้ต่อไม่มีเน็ตนี่ เอาเน็ตมันไป
แล้วเราทำยังไงต้องให้มีเน็ต ใส่ซิม
ไม่รู้ มันใส่ตรงไหน
ไม่รู้
ใส่ไม่ได้อาจจะต้องเชื่อมสายมั้ง ยังไม่เคยทำอ่ะ
เออเพราะว่ามันมันถือง่ายเนอะแล้วมันได้เห็น ข้างบน
เห็นถือแล้วเท่หน่อยไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วคนตัดต่อเขาไม่ค่อยได้ตัดต่อ
หืม กูก็ตัดทุกงานอยู่นะ เออมีงานไหนไม่ตัดเหรอ ตั้งแต่ เช้าเลย
It made no sense to me because it wasn't like you didn't have space.
มีงานไหนเขาไม่ตัดอะเอาถามหน่อย
อะไรอะ
มามา
อ๋อ อุ๊ยจริงนะ
ถูกไหม
เฮ้ย <laughs> ทำไมรู้ เออฉลาดนะเนี่ย กระจุ่มกระจิ๋มมากเลย ไปทำ อืม
หนูอยากไปออก โอ้ยน่าใจมากเลย
ยาว
ใครใครเอามาใครอยากยาวด้วยเอา
เอาขายาวๆเนี่ยเหรอ
แม่ จะกล้าตายแล้วแม่
อ่า ป้าจะถอยแล้วจะกลับแล้วลูกป้าได้รูปแล้ว สวยอ่ะ สวยสวย ใครอยากจะเข้าใครอยากจะขายาวเข้าไปค่ะ
ขายาว
อันนี้ไม่ได้ใช้แอป
เหรอยาวเลย
ใช้มือเข้า ไปไปเข้าไปไหมสองคนแล้วค่ะ
ไม่นะขอขอยาวยาว
ไปใคร
มันยาวไป
ไปไปสิไปสิ
ยาวกับเขาแม็กแม็กมันยาวไป
ยาวมากไหม เอาขาร้อย เอาขาปกติ เอาขาปกติ
คนเขายาวอยู่แล้วเขาอยากขาปกติเราอยากขา
ใช่เราต้องต่อขา เพราะว่าขายาวไป
ไผ่ขึ้นมาข้างบน
Breathe it in. กลิ้งข้างหน้านี่หลบเป็นแถวเลย
สามสองหนึ่งไปแล้วนะ
โอ้
ถ้ามีถ้ามีเสียงโวยวายแล้วข้างหน้านี่แหวกแบบอัตโนมัติเลยนะ ไปให้สุด
เ
เย็น ไม่ได้หนาว เราเอาป่าเลยสักป่านะ เอาสักไผ่ขวาไหมขวาสักไผ่ไหม
ขวาหรือซ้าย
มาไผ่นี่มา มาไผ่นี่ เราต้องมาอยู่บนนู้น
เรานี่กันแตกกระแตกกระจายกันแบบ
ร้อน ร้อนอ่ะ
เสียงดังเลย
เขาเลยบอกว่าถ่ายรูปใช่ไหม
แค่นี้แหละแม่ที่เหลือ
กลับมาแล้ว
Sorry, sorry.
วิ่งเพื่อเที่ยวเพื่อเที่ยว
นี่เหรอ อ๋อที่เขาบอกว่า
สถานีเปิดไฟแดง ต้องหยุดไฟเขียวต้องข้าม
ค่ะ
ฮะ
แล้วที่ไทยก็เหมือนกันนี่แหละ
ที่ไทยไฟเขียวรถไฟไฟแดงหยุดไม่ใช่หรอ
ถนนต้องเป็นลูกคนลูกคนเดินคนเดิน ดูที่คนถนนเขาต้อง
อ้าวไฟเขียวต้องไปไม่ใช่หรอแม่
ก็ไฟเขียวไป
これはそういう花だよ。
그래도 오후 더 많을 것 같지 않냐?
오후 더 많아. 무조건 많아. 지금 오전이라 없는 거.
ระวังหลัง
そうだね、そうだ。それがさっきのあれだよね。
Le euh, match serré dur, il y a des moments où, euh, sur la fin du match, tu te dis, euh,
Émission, euh,
ไม่
อ่ามาพอดีกำลังโทรหา
นี่เดี๋ยวอดอดอวดรูปลูกสาวก่อน เอารถไฟมารถไฟมา
เฮ้ย
ไหน นี่กระโดดแบบ แล้วกระโดดใหญ่เลยคราวนี้ไม่หยุดเลยกระโดดอยู่นะ
ช่วย
ป้าเหนื่อยแล้วเนี่ย
ช่วยกันกระโดดด้วย
ต้องเรียกนะเขาจะเป็นรถไฟ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระโดดบ้างนะจ๊ะ ไม่ทันรถไฟต้องรอรถไฟขบวนแล้วแหละ
ไปกัน ไปนะฮะ เราต้องรีบข้ามนะเพราะมันมันจะลงมามันเร็วมาก
อ๋อจะมันจะมาอีกเหรอ พี่โนต้องถ่ายไหม เดี๋ยวคราวนี้ไปกันสามคน
เมื่อกี้จะวิ่งไปสะพานนู้น เร็ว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  เราจะถ่ายรูปจากตรงนู้นมานี่ไง ฮะ
อ๋อ อ๋อรถม้า อ่า
아니, 너 여기서 봐봐. 찍어줄게. 여기, 여기, 여기서 정면에서 찍어줄까 봐.
อ่ะปะปะปะ
ไม่ใช่คุณ อ๋อเหรออ่าอ่าอ่า
อยากได้ร้านแบบ local
นึกนึกถึงนี่แบบถ้าเป็นประเทศไทยก็คงมีประเพณีรับน้องก่อนเข้ามาทำงานเนี่ย
เออ
คือแบบ
กี้พี่บอกพี่เกดว่าเหมือนเชียงใหม่
ทำไมตอนนั้นที่เรากินไอติม
อ๋อเห็นเขาบอกว่ารับน้องขึ้นดอย
ใส่รองเท้าเหมือนกันเลย
อ๋อใช่เชียง
อันนั้นเ
เออ
ใหม่
กินได้
เขาบอกยกเว้นหมอยกเว้นคณะแพทย์อย่างเดียวให้เรียกแพทย์ขึ้นดอย ห้ามเรียกหมอขึ้นดอย เอ้าจริงๆเด็กมอชอเด็กแม่โจ้อะเขาบอกว่าเขาบอกว่าทุกคณะเรียกได้หมดเลยยกเว้นยกเว้นหมอให้เรียกแพทย์ขึ้นดอยห้ามเรียกหมอขึ้นดอยเขาถือกัน เอ้าเอ้ยนี่ไม่รู้ ไม่รู้ตำนานแต่แล้ว
เพิ่งนึก เพิ่งนึกออกเมื่อกี้ ถ้าเรียกหมอขึ้นดอยมันจะลำบาก
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเรียกแพทย์ขึ้นดอย
นี่เธอกว่าจะรู้
เอาไหมลูกเอาไหมโอ้ยแม่คิดไม่ทัน เอามันนอนไม่หลับเหรอลูกอันนี้มันอะไร
มันเป็นมันเป็นไฟมิว
อันนี้ เป็น
Soy milk green tea อ๋อมันคืออืมคือถั่วลูก ถั่วปั่น เนี่ย
มันมันคือนมถั่วเหลือง ได้ มันเป็นถั่วเหลือง ดูดูคุมหัวเลยไม่ได้กิน เครียดแล้วนะเป็นโนเครียดแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมีที่กินอยู่
โอ้โหแล้วนะ
หนาวขนาดนี้กินไอติม
ไข่อีกต่างหาก
อันนี้พูดเรื่องจริงหรือ อันนี้พูดเรื่องจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
ร้อนขนาดนี้ อากาศร้อนแล้วจ้า แล้วเมื่อเช้ามีคนหนาวนะเมื่อเช้าอ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้ยนี่เป็นหนูอยากกิน
อู้ เฮ้ย
ช็อกโกแลตไหมอ่ะ
เอ้
เฮ้ยมีช็อกโกแลตอยู่
ย อุ้ย
ว้าว สี่เก้าเก้าเมื่อวานนี้สี่เก้าเก้าวันนี้สี่ร้อยถูกกว่าเมื่อวาน
ก็นั่นเทศกาลไงก็เทศกาลไอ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 นั่นมัน
ตรงนั้นเทศกาลเหรอ
เออ
อยากได้เยอะจังเลย
สี่ร้อยเยน
นี่จริงใช่ไหม
จริง เหมือนปลอม กัดเข้าไปคือเคี้ยวไม่ขาดหรือว่าไงคะสตรอเบอรี่ปลอม
เหมือนปลาหมึกเมื่อวานนั่นแหละ
เมื่อวันจริงนะ
มีคนบอกว่าเอากรรไกรมาไว้ทำไม อ๋อ
ตัดปลาหมึก
เหนียวจัด
ไม่มันต้องทอดกินใหม่ๆไหม
สตรอเบอรี่
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะวันนี้
เอา
ช็อกโกแลต
อย่างละอันไหมช็อกโกแลตอันสตรอเบอรี่อันไหม
เอามีเซสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
อ๋อเอานี่อันนี้อันนี้
วันช็อกโกแลต
อ่า อ่า bean bean นะถั่วแดง
อ๋อ bean เอาช็อกโกแลตช็อกโกแลต
Green
อ๋อ bean หมดเลย
อ๋อ
no ช็อกโกแลตอะลูกเป็นถั่วหมดเลยอ่ะลูกไม่กินถั่ว
เอาไหม เอาไหม ไม่เอาถั่วเนาะ อาริกาโต
หนูหนูหนูเอาไหมหนูไม่เอาถั่วเนาะ
ไม่เอาถั่ว
อ๋อ ว่าแล้ว อดเลย
นี่ดูบ้านเขาสิ ยายเห็นยายเห็นนี่ชอบมาก
คือบ้านหลังนี้เป็นแบบ
เฮ้ยที่จอดรถอยู่ข้างล่าง
ไม่ เป็นทางลองเดินเฉยๆที่จอดรถเหรอ
ว้าว
คิดว่าเป็นโนจะได้กินแล้วซะอีกอ่ะ
อุ้ย
เสียใจเลย
จะนอนเดินชิด
ดูดีรถเขากระปุกกระปิกเนาะ ว้าว
เขาลากกันทั้งวันดีจัง อ่ะนี่แหละไอซ์คอฟฟี่
ฮะ เบอร์รี่อะไรอ่ะ
นี่ไงกาแฟ สักแก้ว
อ๋อ
แล้วอันนี้มันคืออะไร
อ่าไอ้นี่ไงไอ้ลาดเถียวไอ้ไม่ใช่อะไรนะไอ้ไอ้ไม่ใช่อะ
ที่หนูบอกอะไรถังหูลู่
มันเป็นผลไม้จริงไง
มันถังหูลู่แต่ไม่ใช่สตรอเบอรี่อ่ะ มันเป็นเชอร์รี่อ่ะ
เทนทูลักปึ๊บปึ๊บ
คนแอบสิ้นหวังเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวมีมี
ไม่เป็นไรคืนนี้เราอยู่ คืนนี้เราอยู่โอซาก้าเดี๋ยวแม่พามาช้อปปิ้ง นะแม่ว่า
OK, which size you want? OK, thank you. 柚子ソーダもう一つ。
อ่า อเมริกาโน่ not not sugar
OK, which size you want?
Yes.
OK, six hundred yen. Thank you. アメリカーノ。柚子ソーダとアメリカーノね。アメリカーノはラージで。
ที่เขี่ยบุหรี่บ้านเขา
จริงปะ
เขี่ยแล้วก็หยอดเข้าไปข้างใน
นึกว่าเสาธรรมดา
ไม่ไม่เขาจะทำทุกอย่างให้ให้ให้
ได้จริงแล้วแบบ ไม่ขัดหูขัดตา
แล้ว คือญี่ปุ่นเขาบอกว่าควรจะต้องมีหนึ่งชิ้นควรจะต้องใช้งานได้สองอย่าง
อืม
อ๋อ thank you
ป้าขอตังค์สองร้อยเยน
สองร้อยเยน
ขอตังค์ซื้อไม่หรอ
ฮะ
ตังค์ซื้อรถบัส อยู่ในกระเป๋าเป้
คุณ สองร้อยเยน <laughs>
ใส่ Thank you ใส่เลย
ว้าว สองร้อยเยนนะห้าสิบบาท เป็นไง
ยังไม่ได้กินเลย
เอ้า
ตอนแรกว่าจะเอาหมีตัวนี้นะแม่ตอน